คือ เวลาที่เรา รูดซิปอะ เนี่ย แล้ว ซิป อ่า ตัวซิปอะมันจะชอบติดกับตัวผ้านะ บางทีมันรูดไม่ค่อยเข้า รูดเข้าออกไม่ค่อยได้อย่างเงี้ย เพราะว่ามันตัวผ้าไงมันจะติด เนี่ย อืม รูดไม่ได้ นะ รูดไม่ค่อยเข้า ตัวซิปมันก็หลุดด้วย เราก็เลยใช้วิธีอย่างนี้ เนี่ย มันจะติดกับตัวผ้าอย่างเงี้ย นี่ เราก็เลย เย็บ เย็บตัวผ้าด้านในอ่ะ ตัวผ้าด้านในให้มันแนบ แนบกับผ้าด้านนอก ใช้สีได้สีเดียวกัน <coughs> เนี่ย ผ้าไอ้ตรงผ้าตรงข้างในกระเป๋าอ่ะ มันชอบ มันชอบแบบ เนี่ย มันชอบยื่นออกมาอย่างเงี้ย แล้วเวลารูดซิปอ่ะ มันจะติด เพราะฉะนั้นก็ต้องแบบว่า เอาเนี่ย เอาด้ายเนี่ยเย็บ เย็บผ้าข้างในให้มันแนบกับผ้าข้างนอก เวลารูดซิปมันจะได้ไม่ติด เนี่ย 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 เราก็เย็บ เย็บให้มันแนบ เนี่ย ผ้าข้างในนะ กับผ้าข้างนอก แต่ใช้ด้ายสีเดียวกัน นี่ก็เย็บ เนี่ย ด้ายสีเดียวกันก็ เนี่ย ข้างในก็ไม่เห็นแหละ เพื่อไม่ให้ผ้ามัน มันโผล่ออกมา มันยื่นออกมาไง เวลาผ้าข้างในกระเป๋าอะมันยื่นออกมา แล้วซิปอะ ผ้าข้างในกระเป๋ามันยื่นออกมา แล้วซิปอะมันจะ ซิปมันจะ รูดยาก เนี่ย มันก็จะแนบๆ ใจ เวลานั้นแหละเราอะซ่อมเสื้อผ้าเองนะ ต้องเย็บให้มันเย็บตรงเนี้ยเนี่ยผ้ามันจะยื่นออกมา ผ้ามันจะยื่นตรงเนี้ยมันจะยื่นออกมาผ้าในกระเป๋าอะ แล้วไปเย็บมันเย็บยากไงบางทีเสื้อผ้าบางตัวเขาเหมือนกับว่ามันทำ เนี่ยก็เย็บตรงเนี้ยให้มันแนบเข้าไปอะ แนบกับผ้าข้างนอก มันก็จะไม่ มันก็จะไม่ยื่นออกมาแล้วซิปอะมันก็จะเย็บง่ายแต่ว่าต้องเอาไอ้ตะปุ่มเนี้ยไว้ด้านนอกนะ ไอ้ตะปุ่มเนี้ยมันจะได้ซิปมันจะได้ไม่ติด ใช้ด้ายสีเดียวกันอะ ด้ายที่มันไม่ไอ้นี่ไง แต่เป็นผ้าที่แบบว่า ผ้าเราใส่สบายผ้าที่มันเวลาเราใส่ไปไหนเนี่ยมันเนี่ยเราก็เย็บเนี่ย เย็บด้านนอก นี่เดี๋ยวรูดก่อน รูดมันจะไม่ติดมันชอบเวลารูดอะมันชอบติดตัวซิปอะมันชอบติดกับผ้าด้านใน เนี่ยตัวซิปอะมันชอบติดกับผ้าด้านในเนี่ยด้านในมันจะเนี่ยมันจะห้อยมาอย่างเงี้ยมันจะยื่นออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็เย็บข้างใน ให้มันแนบกับข้างนอกแต่ใช้ด้ายสีเดียวกันก็ไม่เห็นแหละ เนี่ยเราใช้ด้ายสีดำแต่เอาตะปุ่มไว้ข้างนอกเพราะว่าเดี๋ยวไอ้ไอ้ไอ้ตัวที่ปมที่มันผูกด้ายไว้ข้างนอกเดี๋ยวมันจะซิปมันจะไปโดน เราก็ทำให้มันแนบๆอย่างเงี้ย แล้วเวลาทีหลังรูดซิปมันก็ไม่ไปโดนผ้า มันก็เหมือนกับว่ามันไม่มากินเนื้อผ้าไง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่กินเนื้อผ้าเข้าไปในซิป อย่างเงี้ย เย็บให้มันแนบกัน เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ก็แนบกันเนี่ย เย็บให้ผ้ามัน เนี่ย ดึงผ้ามาตรงเนี้ยผ้าที่ซิปจะผ่านอ่ะ ให้มันแนบๆ ซิปมันก็จะไม่กินเนื้อผ้าเข้าไปในซิปนะเพราะว่าถ้ามันแนบแล้วไงผ้ามันแนบแล้วมันก็ ซิปมันก็ รูดได้นี่ นะมันจะมันจะเนี่ยซิปมันจะเนี่ยเนี่ยผ้ามันยื่นออกมาผ้าในข้างในกระเป๋าเนี่ยนะมันจะยื่นออกมาอย่างเงี้ย นะแล้วก็เย็บให้มันติดกันติดกับผ้าข้างนอก ติดกับผ้าข้างนอกมันจะได้ เวลารูดซิปมันจะได้กินไม่ได้กินนี่ไงไม่ได้กินเนื้อผ้าเข้ามาในซิปมันก็ไม่ติด เย็บให้มันสุดเลยเนาะตรงถึงทางถึงสุดซิปเลยเนี่ย แต่ว่าเอาปุ่มไว้ด้านนอกนะเดี๋ยวมันไปติดตรงปุ่ม เนี่ยเราก็เย็บแหละ ผ้ามันก็แนบ เวลารูดซิปอะตรงทางเดินซิปอะ มันก็จะไม่ติดตรงมันผ้ามันก็จะไม่ยื่นออกไป ยื่นออกไป ขวางทางเดินซิปไง เนี่ยตรงเนื้อผ้าเนี่ยแต่ต้องดึงให้มันแนบก่อนนะ ดึงให้มันแนบก่อน เนี่ยดึงผ้าให้มันแนบก่อน แล้วค่อยนั่นอย่าให้มันอย่าให้ผ้ามันโผล่ขึ้นมา นี่ เราเอาตะปุ่มไว้ข้างนอกนะ แต่ว่าเนี่ยสีมันเนี่ยเราใช้ด้ายสีดำมันก็ไม่เห็นแล้ว มันจะไม่เห็น ไม่เห็นว่าเย็บอยู่ ไม่เห็นด้ายไง เพราะมันสีเดียวกันเลยดิ แล้วเราก็เย็บกระเป๋าไปแล้วนะ คือเรากระเป๋าแบบ คือเราเย็บซ้ำไง ไอ้ตรงกระเป๋าอะ เรากันของของหล่นไง บางทีเขาอะซ้ำด้ายมาแค่รอบเดียวอย่างเงี้ย เราก็เย็บตรงกระเป๋าไปแล้วกันของหล่น นะ เป็นอย่างงี้ เนี่ย พอมันแนบ ผ้ามันแนบแล้ว ผ้ามันแนบกับข้างนอกแล้ว ตรงเนี้ยมันจะแนบตรงทางเดินซิป เนี่ยมันจะแนบเวลาซิปเนี่ย มันก็จะไม่กินเนื้อผ้า ไอ้ผ้าข้างในมันแนบกับข้างนอกแล้วนะ มันแนบติดแล้ว เวลารูดซิป มันก็จะไม่กินเนื้อผ้าเนี่ย มันจะรูดง่าย เนี่ย เนี่ย ถ้าไม่นั้นนะ คอยกินเนื้อผ้า คอยต้องดึงผ้าตลอดเลย เอ่อ มัน มันจะกินซิป มันจะกินเนื้อผ้า เวลารูดมาบางทีผ้ามัน ผ้ามันยื่นออกมาอย่างเงี้ย ผ้ามันยื่นออกมา อย่างงี้นะ ยื่นออกมา นี่เรา เราเย็บด้านหนึ่ง อีกด้านนึงเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะยื่นออกมาตรงเนี้ย มันยื่นออกมาจากซิป แล้วมันจะกินเนื้อ กินซิป ผ้ามันไปอยู่ในซิปตลอดเลย ต้องคอยแบบเอากดผ้าลงไปอย่างเงี้ย เราก็ใช้วิธีเย็บ เย็บเข้าไปเลย เย็บให้มันติดเข้าไปเลย แล้วเนี่ยมันก็จะรูดง่าย เนี่ย เนี่ย มันก็ไม่ ไม่ ไม่ติด ไม่กินเนื้อผ้าแล้ว แล้วเราก็เย็บกระเป๋าซ้ำอีกทีนะ เพราะว่าเขาบางทีเขาซ้ำมาแค่ทีเดียว เดี๋ยวก็ของใส่ของแล้วมันบางทีมันขาดง่ายแล้วมันหล่นไง แล้วก็เย็บซ้ำกระเป๋าอีกรอบหนึ่งอะไรเงี้ย ตรง ตรงด้ายตรงกระเป๋าอะนะอะไรเงี้ย ก็ซ่อม อ่า ซ่อมแซมเสื้อผ้าเองนะ <laughs> ประหยัดอะไรเงี้ย